เครื่องทดสอบรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์ที่สามารถทดสอบบรรจุภัณฑ์ได้ครอบจักรวาล แม้กระทั่งยาดมที่เล็กจิ๋วแบบนี้ สวัสดีค่ะ ปุ๊กจาก เทค ควอลิตี้ ค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าขวดยาดม ขวดพิมเสน หรือว่าบรรจุภัณฑ์ขนาดเล็กเนี่ยเขามีการทดสอบรอยรั่วกันอย่างไร ย้อนกลับไปราวๆ 6,000 ปีที่แล้ว การรักษาโดยใช้กลิ่นสมุนไพรบำบัดได้เป็นที่นิยมอย่างแพร่หลาย โดยคนอียิปต์ในยุคนั้นมักใช้การเผาเพื่อให้ได้มาซึ่งกลิ่นหอมเพื่อบูชาเทพเจ้า จนได้รับการพัฒนามาใช้ในทางการแพทย์ ร่วมกับน้ำมันออยล์หรือน้ำมันหอมระเหยในช่วงยุคสงครามครูเสด แต่สิ่งหนึ่งที่ดูจะเปลี่ยนจากยุคก่อนๆนะคะ นั่นก็คือยาสมุนไพรเหล่านี้ถูกบรรจุลงในขวดหรือว่าหลอดแก้วเล็กๆ เพื่อให้ง่ายต่อการพกพาแล้วก็สะดวกสบายต่อการใช้งานนั่นเองค่ะ โดยทางผู้ผลิตเองก็มีจุดมุ่งหมายเพื่อให้สมุนไพรเหล่านี้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้น และเพื่อไม่ให้น้ำพิมเสนรั่วไหลออกจากหลอดบรรจุภัณฑ์ ทางผู้ผลิตจึงจำเป็นต้องนำสินค้าไปทดสอบรอยรั่วก่อนนำไปขายจริงค่ะ โดยในการทดสอบในวันนี้จะเป็นการทดสอบโดยเครื่อง Bravo Leak Test Chamber ทดสอบตามมาตรฐาน ASTM D4991 Standard Test Method for Leakage Testing of Empty Rigid Containers by Vacuum Method วิธีการทดสอบนี้ครอบคลุมถึงการทดสอบความทนทานต่อการรั่วซึมของคอนเทนเนอร์เปล่าภายใต้สภาวะความดันที่แตกต่าง เช่น สถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นระหว่างการขนส่งทางอากาศ เหมาะสำหรับการทดสอบภาชนะแข็งที่มีไว้สำหรับขนส่งของเหลวอันตรายบางชนิด ตามคำแนะนำขององค์การสหประชาชาติ ว่าด้วยการขนส่งสินค้าอันตราย และตัวอย่างการทดสอบของเราในวันนี้จะมีทั้งหลอดยาดม พิมเสนขวดแก้ว และบรรจุภัณฑ์แบบแข็งชนิดอื่นๆ ทดสอบทั้งแบบที่ตัวอย่างอยู่ใต้น้ำเพื่อสังเกตดูฟองอากาศที่รั่วออกมา และทดสอบแบบแห้งที่ไม่มีน้ำในถัง แต่ใส่น้ำในขวดแทนและสังเกตน้ำสีที่รั่วไหลออกมาค่ะ เงื่อนไขในการทดสอบ 1. ตั้งค่าแวคคัมไปที่ 95 กิโลปาสคาล 2. ตั้งเวลาสำหรับการทดสอบไว้ที่ 10 นาที เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทดสอบรอยรั่วของบรรจุภัณฑ์ชนิดต่างๆในวันนี้ ทีนี้ทุกคนน่าจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าบรรจุภัณฑ์ที่ต่างกันเขามีการทดสอบรอยรั่วกันอย่างไร แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สนใจสินค้าโทรหาเราได้ที่ 02-328-6878 หรือทักไลน์หาเราได้ที่ @techquality ได้เหมือนเดิมเลยนะ